สวัสดีครับ พบกับรายการ SONGTEEN ใช่ครับผม คุณยังอยู่ในช่อง SONGTEEN นะครับผม อ่าวันนี้ไม่ได้อยู่ที่สนามบาสนะครับผมพอดีรองเท้าคู่นี้ผม test มาค่อนข้างหนักและค่อนข้างนาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอดอลของผมนะครับผม ไทเลอร์แลมนักบาสทีมชาติไทย ใส่รุ่นนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงใส่ แล้วก็มันดีจริงแค่ไหนนะครับผมเลยใช้เวลา test คู่นี้ค่อนข้างนานพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่า ชอบมันขึ้นมามากๆเลยแหละครับ พอเวลาได้ใส่เล่นจริงๆนะฮะ ครับ มันก็คือ นี่เลย Puma All Pro Nitro นะ คือตัว ร่างสมบูรณ์ของ Puma Nitro นั่นเองนะครับผม ซึ่งโอ้โหดูรูปร่างลักษณะเป็นไง มันสวยนะ คือผมชอบรองเท้าทรงที่แบบ feel feel จะ ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไปนะครับผมสำหรับสายปีกสายการ์ดผมว่าต้องชอบรุ่นนี้ และรุ่นนี้พิเศษคือมันเป็นสีของ Scoot Henderson นักบาส เอ็น บี เอ นั่นเอง และราคามันก็บวกขึ้นมากว่าสีปกติประมาณ สองร้อย บาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดราคาประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงมันไม่ได้แตกต่างกับ สีปกติทั่วไปที่มันขายอย่างเช่นสีเขียวอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมด ยกเว้นแค่สี เป็นของ Scoot Henderson แค่นั้นเอง เพิ่มขึ้นมา สองร้อย อ่าถ้าใครอยากได้ ผมว่ามันมันแจ่มนะ ได้ตัว พี อี ด้วย และที่สำคัญผมต้องขอ ขอบคุณเพื่อนผมคนนี้ด้วยครับผมที่ให้ผมได้มาลองคู่นี้ เพราะว่าตอนแรกผมก็ยังชั่งใจว่า ผมจะซื้อดีไหม เดี๋ยวเรา มาดูตัวนี้กันเลยครับผม Puma ตัวนี้บอกเลยว่า มันสุดยอดสมคำล่ำลือจริงๆ อ่ะ เรามาดู upper กันก่อน upper ของรุ่นนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรพิเศษแบบอลังการมากมายก็คือเป็น ผ้า mesh นะครับผมที่จับจับแล้วจะดูแข็งๆไม่ได้นิ่มมาก แล้วก็มีเสริมพวก พลาสติกต่างๆ กันเชือกขาด กันการกระชากนะครับผมด้านข้างก็จะมีโลโก้พูม่าที่เป็นเหมือนพลาสติกรีดร้อนติดเข้าไปนะผมจะเป็นแข็งๆขึ้นมา ก็ค่อนข้างสวยครับผมไม่มีอะไรมาก เรื่องการระบายอากาศของคู่นี้ ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการใช้ตัวเมชพวกนี้ครับผมมันจะมีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะของในตัวรองเท้า มีความกระชับไหมกระชับครับผมคู่นี้ถือว่ากระชับใช้ได้ ไม่ถึงกับรัดจนแบบ แน่นหรือว่าบีบนะครับผม ใส่พอดีพอดีตรงไซส์นะฮะคือไซส์เนี่ย Puma เนี่ยผมมองว่าไซส์พอๆกับแบรนด์ใหญ่ Nike แล้วกันนะพูดตรงๆเลยคือ สามารถใส่ไซส์เดียวกับ Nike ได้เลย Puma นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ส่วนมากไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับผมช่วง heel counter ก็ไม่ได้แข็งมากจนเกินไปมันเป็นรองเท้าที่ผมมองว่าเหมาะสำหรับสายการ์ด สายวิ่งอ่ะโดยเฉพาะนะมันก็เหมือน feel feel รองเท้าวิ่งเลยอ่ะ อ่ะ เรามาพูดถึง cushion กันต่อนะครับผมนี่แหละครับผมพระเอกของเขาคือ cushion นั่นเองเขาเรียกอะไรตัวสมบูรณ์ของ Nitro เขาถึงเรียกว่า All Pro Nitro นะฮะนี่มันก็จะมีความนุ่มเพราะว่าเนี่ยเขาเคลมมาว่ามันคือเป็นการฉีดไนโตรเจนเข้าไป เพื่อให้มันหนาแน่นมากๆและรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีสำหรับ ตัวนี้นะครับผมสำหรับใน All Pro Nitro ของเขาเนี่ยมันจะมีความถ้าเราบีบอย่างเงี้ยฮะมันจะมีความดีดเด้งถ้ามองแบบผิวเผินตอนแรกนะ มัน feel เหมือนแบบ พวกโฟมกันกระแทกอะครับผมที่เขาใส่ลงไปในกล่องเวลาส่งพัสดุอะมัน feel คล้ายๆกันเลยนะนั่นแหละผมมองว่าเขาน่าจะเอา ตัวอย่างนั้นอะมารองรับ แรงกระแทกแรงดีดกลับที่แบบมันจะดูแบบยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดี เขาถึงเคลมว่าเนี่ย มันคือสุดยอดของ ตัว cushion ของ Puma ตัวนี้แล้วซึ่งใส่เข้าไปเนี่ยครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่า กดลงไปเนี่ยมันจะแข็งนิดๆแต่พอเวลาคุณเล่นแล้วคุณกระโดดคุณลงมาเนี่ย มันจะเหมือนแบบ ไม่ทำให้คุณเจ็บเท้ามันจะมีแรงสะท้อนกลับที่รู้สึก smooth กว่ารองเท้าทั่วๆไปนะมันสัมผัสได้อย่างนั้นจริงๆสำหรับ ตัว All Pro Nitro ตัวนี้นะครับผมอ่ะต่อไปมาพูดถึง traction กันต่อนะครับผมสำหรับ traction รองเท้าคู่นี้ พื้น indoor สุดยอด บอกเลยไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหแบบจึกเราอยู่มันจะมีการสไลด์นิดนึงพอที่ให้เรามีการพลิกตัวกลับตัวได้นะฮะ ใส่สนุกวิ่งสนุกออกตัวดีมากๆสำหรับ รองเท้าคู่นี้ ถามว่าพี่ครับเล่นปูนได้ไหมครับผมคำถามยอดนิยม อย่าครับผม อย่าเอาไปเล่นปูนหยาบ ถ้าคุณยังรักรองเท้าคุณอยู่ มันไม่ได้แข็งสำหรับรองรับพื้นปูนเลยนะ รองเท้าคู่นี้เกิดมาเพื่อพื้น indoor มากกว่าพื้นปูน เอาไปเล่นปูนขัด ผมก็ว่าจะมีโอกาสลื่น เพราะว่ามันอะไร พอดอกยางมันอ่อนมันนุ่ม เจอฝุ่นเข้าไปอีก ไม่รอดครับผม คุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แนะนำคู่นี้เล่น indoor ดีกว่า ส่วนเรื่อง น้ำหนักของคู่นี้จับดูตอนแรกอะ่ะ จะเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะ ผมต้องบอกก่อนไม่ได้เป็นรองเท้าที่แบบ จับมาแล้วโอ้โหเบาหวิวเลยไม่ไม่ไม่ของพูม่าจะค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อย แต่ไม่ได้ถึงกับแบบหูหนักมาก แต่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกเลยครับว่ามันหนักแค่นั้นเอง สำหรับรองเท้าคู่นี้นะฮะ อ่าซึ่งโดยรวมนะผมให้ คะแนนตัวนี้เลยแบบ เก้าจุดห้า ได้เลยครับผม เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผม สามารถขึ้นเป็น top five ของผมของปีนี้ได้เลย ด้วยรูปร่างลักษณะก็โดนใจ ความ cushion มันเนี่ย ความดีดเด้ง สนุก กระโดดสนุก แล้วก็ support เวลาเราลงได้เป็นอย่างดี คู่นี้แจ่ม ส่วนผมเป็นคนเล่น indoor ค่อนข้างเยอะกว่าพื้นข้างนอก คู่นี้ตอบโจทย์ indoor ผม ผมเลยให้ เก้าจุดห้า ใครอยากได้อยากโดนผมไม่ทราบนะว่าตอนนี้มันยังมีเหลือไซส์เยอะหรือเปล่า แต่ถ้ามีผมแนะนำเลยว่า คุณต้องโดนครับผมลองไปหาดูที่ช็อปพูม่าได้ นะจ๊ะ วันนี้ SONGTEEN ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับพูม่ารุ่นนี้ อย่าลืมไปโดนกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับ SONGTEEN